พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงที่สองนะครับของรายการพระเครื่องเมืองสยามครับเรายังคงอยู่กับพี่เอกนะครับแล้วก็พี่ต๋องครับกับเรื่องราวประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับของสายจังหวัดสระบุรีครับพี่เอกครับเหตุการณ์ จากตอนที่แล้วนะฮะค้างคาไว้คือคนร้ายเนี่ยวิ่งออกมาจากรถหนีกันไปคนละทิศคนละทางเลยคืออีกคนนึงทางอีกทีมก็ตามไป
ครับ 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 ครับผม
อีกคนนึงเนี่ยที่เป็นคนขับพี่เอกก็ตามไป
ครับผม
แล้วก็ตามไปทันในระยะห้าเมตร
ครับผม
เขาหันกลับมาควักปืน
ครับผม
แล้วไงต่อฮะ
ก็ควักปืนแล้วยิงมาใส่ที่ผมวิ่งตามมา
ยิ คือไม่ไม่ฟังไม่อะไรเลยยิงก่อนเลย
ก็ยิงมาประมาณสามถึงห้านัดเนี่ยประมาณนั้นเพราะตอน
โทษทีนะพี่ปืนอะไรฮะ
สิบเอ็ดมมทราบภายหลังหลังจากนั้นนะครับผม
อ๋อสิบเอ็ดมม
ครับผม
คือขอถามย้อนไปนิดนึงเหตุการณ์ตอนนั้นคือพี่เอกเห็นไหมว่าเขาชักปืน
ก็เห็น
แล้วตอนนั้นในใจคิดอะไรอยู่พี่
ก็ต้องสู้ครับ
โอ้โหนี่คือคือชายชาติตำรวจจริงๆเลยนะฮะแล้วตอนนั้นคิดไหมว่าเฮ้ยถ้าจะโดนก็ต้องโดนแล้ว
ครับผมครับ เอ่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ครับผมคือปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ
ยังไงเราก็ต้องจับจับให้เข้าให้ได้ครับผม
นะครับแล้วตอนนั้นพี่เอกมีแวบหนึ่งคิดถึงคิดถึงหลวงพ่อไหม
ก็คิดถึงหลวงพ่อตาบคิดถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่
ฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสระบุรีทั้งหมดให้ช่วยคุ้มครองด้วยแวบหนึ่งในใน
ครับผม อะ แวบในแวบขึ้นมาแวบหนึ่งตอนที่ก่อนจะเผชิญหน้ากันเนี่ยนะแต่แต่ถามนิดนึงพี่ย้อนกลับไปก่อนจะออกไปปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งเนี่ยพี่เอกจะต้องมีการไหว้พระอะไรไหมฮะ
ครับผม ครับผม ก็ทุกทุกครั้งที่จะหยิบพระขึ้นสวมสวมคอเนี่ย
ครับผมอืม
จะได้จะอธิษฐาน
อาราธนาก่อน
อาราธนาหลวงพ่อแล้วก็อธิษฐานว่าให้ปกปักคุ้มครองตัวเองใน
นะ ครับผมอืม
ในในสิ่งที่ที่ทำแล้วถูกต้อง
ครับผมอืม
ครับผมขอในสิ่งนี้ตลอด
ครับผมเอาละฮะก็พอเขายิงใส่
ครับ ครับ
กี่เม็ดพี่
ก็ประมาณสามถึงห้านัดอะหูอื้อครับตอนนั้น
ใช่โอ้ห้าเม็ดนี่มันดังมาก
มัน ครับผม
และเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมมันมันเร็วมากเลยนะมันไม่กี่วินาทีหรอกมันไม่ทันที่เราจะทำอะไรเลยฮะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
แล้วไงต่อพี่
ก็ผมผมก็สัญชาตญาณตำรวจก็ชักปืนก็
ครับผมครับ สู้
ป้องกันตัว
ครับผมอ่าป้องกัน
สู้ก็ยิงไปก็ประมาณสองนัด
ครับผมยิงสวนไปสองนัด
ครับ ยิงครับผม
ครับตอนนั้นคิดว่าโดนไหมได้ยินเสียงปั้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 งเนี่ยคิดว่าเข้าไหม
ไม่ไม่คิดอะไรครับก็คือชาหมด
ครับ
ไม่คิดว่าจะโดนหรือไม่โดนตอนนั้นไม่รู้
อ๋อคือมันช้าก่อนจะก่อนที่จะก่อนที่จะยิงกันคือ
ครับก็คือ
อะดรีนาลีนมันหลั่งพี่ประมาณนั้น
ครับผมไม่รู้ไม่รู้สึกตัวว่าทำทำอะไรมันเป็นอัตโนมัติหมดทุกคนครับ
ครับผม อ่า ครับผมคือจากการที่ฝึกมา
ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้ว
ครับ
พอยิงสวนไปสองนัดเป็นไงต่อฮะ
ก็ก็เขาล้มฟุบลงไปล้มฟุบลงไปแล้วก็แล้วก็ผมก็เข้าไปดูเขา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 โดนโดนที่หน้าหน้าอกน่าจะตัดขั้วหัวใจแล้วก็ยิงเข้าตรงหน้าผากนัด
ครับ ครับผม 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 ครับผมอืม
เขาเสียชีวิตผมก็มาสำรวจร่างกายว่า
อ๋อถึงตอนนั้น
ครับ
โอ้โหนี่คือคือหน้าที่นี่มาอันดับหนึ่งนะคือยังไม่สนใจตัวเองก่อนนะไปดูก่อนว่าพูดว่าคนขนยาเนี่ยเป็นไง
ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคเขาโอเคไหมอยู่ไหมพออยู่ปุ๊บถึงค่อยมาสำรวจตัวเองเป็นไงฮะ
ครับผม ครับผม ไม่โดนอะไรทั้งสิ้นครับ
โอ้โหแวบแรกคิดไงพี่พอสมมติเฮ้ยไม่โดนเลยรู้สึกไงพี่
ก็ก็คิดถึงหลวงพ่อหลวงพ่อครับครับ
แวบขึ้นมาอันดับแรกคือหลวงพ่อก่อนเลย
ครับผม ก็คิดถึงหลวงพ่อว่าเราทำดีหลวงพ่อต้องคุ้มครองเราเรา พยายามที่จะจับคนกระทำความผิดโดย
ครับผม
โดยไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปฆ่าไปอะไรเขา
ครับผมฮะคือไม่เป็นไปตามสถานการณ์
ครับครับผมก็
ครับผม
หลวงพ่อท่านคุ้มครองคนกระทำความดีความถูกต้อง
อืม ความดีถูกต้องครับผมและคุณผู้ชมฮะคือ
ครับผม
หกหมื่น เม็ดเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเยาวชนไทยก็รอดพ้นจากยาเสพติดไปตั้งตั้งกี่คนนะ
ครับผม
นะเพราะยาตรงนี้ก็คือไม่ไม่ได้หลุดรอดออกไปสู่เด็กเยาวชนสังคมนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผม
สุดยอดมากเลยนะครับขอจับมือหน่อยพี่
ครับ ครับ
พี่หล่อมากเลยพี่ ในส่วนของกลับมาที่พระเครื่องกันบ้างวันนี้นะฮะมีพระเครื่องมาแนะนำนะครับเป็นพระเครื่องของจังหวัดสระบุรีทั้งหมด
ครับผม
นะครับเริ่มจากองค์ไหนก่อนดีพี่
ก็อันแรกเนี่ยครับก็เริ่มจากหลวงพ่อยอดรูปหล่อรุ่นแรก
ฮะนี่นี่ นี่หลวงพ่อยอด
ที่ใช้ติดตัวมาคู่กับหลวงพ่อตาบครับ
ครับผม หลวงพ่อยอดวัดอะไรฮะอีกครั้งหนึ่ง
วัดหนองปลาหมอซึ่งเป็นเบญจภาคีรูปหล่อ
ครับ อืม
ของประเทศไทยครับผม
ครับ น่าใช้ยังไงพี่
ก็พุทธคุณนะก็คือแคล้วคลาดคงกระพัน ทำมาค้าขึ้นทุกอย่างเมตตามหานิยมครบทุกอย่างครับคือหลวงพ่อยอดเนี่ยผมอธิบายนิดนึงก็ว่าหลวงพ่อยอดเนี่ยจริงๆไม่ทันหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ
โอ้ครบเลย ครับผมอืม ครับคือไม่ทันท่านปลุกเสกถูกไหมฮะครับผมอืม
แต่ ไม่ทันแต่ ท่านเสียชีวิต สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก
ครับ
แต่เกจิแต่หลวงพ่อเจ้าวาดคนต่อมาเนี่ยเขาจัดสร้างขึ้นโดยเอาอัฐิของหลวงพ่อยอด
ครับ อ๋อทุกองค์
อุดไว้ใต้ฐาน ทุกองค์แล้วก็มีเกจิภาคกลางหลายๆองค์เช่นหลวงพ่อเกิดวัดสะพานที่ผมจะไม่ได้อีกหลายองค์มาปลุกเสก
ครับผม ครับผมครับ อ๋อมาทำพิธีพุทธาภิเษก
ครับทำสร้างจำนวนห้าร้อยองค์แต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
เห็นในท้องเห็นที่แขวนอยู่หรืออยู่ในวงการหลักสิบองค์ครับ
ในวงการเนี่ยนะฮะ ครับผมที่เหลือก็บางคนอาจจะเก็บไว้
ครับ ครับ
ไม่นำออกมานะฮะ
ครับผมหรืออาจสูญหายไปบ้างครับ
อ๋อแล้วของเลียนแบบมีไหมฮะ
ของเลียนแบบมีครับคือแต่ว่าต้องใช้อาศัยผู้ที่ชำนาญการ
เหมือนไหมพี่เหมือนไหมถามนิด
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้จริงฮะ แล้วแล้วจุดที่จะแยกแยะได้ตรงไหนพี่จุดจุดตำหนิ
ดูพิมพ์ดูเนื้อ
อ่าดูพิมพ์ครับผมอืม
ครับผมเราต้องมีองค์จริงเพื่อศึกษาก่อน
นี่นะครับเอาละฮะนี่ก็คือองค์จริงนะคุณผู้ชมดูเอาไว้นะครับผม
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่นะฮะด้านหลัง
ครับ
นะครับ อ่ะต่อไปครับผม ต่อเลยฮะ
ต่อไปก็คือพระชัย
ครับผม
ตากสิน
ครับ
เนื้อทองคำ
ครับของวัดไหนยังไงฮะ
ของสุค่ายอดิศร
ครับผม
พลเอกเปรมเป็นประธานจัดสร้าง
โอ้โหครับผม
แล้วมีเกจิ หลายหลายท่านของประเทศไทยเข้าพิธีปลุกเสกพิธีใหญ่ครับผม
ครับผม จำนวนการสร้างเยอะไหมฮะ
อันนี้ไม่ทราบจำนวนแน่นอนครับเพราะว่าเพราะว่าแล้วอาจจะเป็นที่สั่งจองหรืออะไรต่างๆครับ
ครับผมครับ ครับผมครับพุทธคุณนี่เน้นทางด้านไหนฮะ
ก็ เมตตามหานิยมครับผมแล้วก็แคล้วคลาด
ครับผม
สำหรับ ทหารทำก็ต้องคุ้มครอง
ครับผมอืมคือคือต้องครบแล้วฮะต้องเหนียวอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือแหมชื่อก็เป็นสิริมงคลแล้วพระชัยนะฮะอ่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ต่อไปครับผม
ครับ ก็อีกองค์หนึ่งก็พลาดเสียไม่ได้ก็คือหลวงพ่อตาบวัดมะขามแรงเอียงรุ่นแรกที่ผมกล่าวไปครับ
นี่ ครับผมนี่นะฮะก็คือคือรุ่นเดียวกับที่พี่เอกแขวนอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ แขวนอยู่ครับผม
รุ่นเดียวกับที่ห้านัดไม่โดน
ครับผม
นะครับนี่ฮะ
ก็คือ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเป็นเนื้อทองเหลืองอ่าเคลือบกระไหลกระไหลเงิน
ครับผม
อ่าสร้างปี สอง พันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
จำนวนสร้าง ห้าพัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญ จะหาสวยๆอย่างนี้ก็คงยากเว้นแต่ผู้ที่จะมาขอแบ่งกันไปใช้ไปใช้นะครับ
ครับผม ครับ อืม ครับผม
<laughs> ไม่ได้จำหน่าย
ครับผม
ก็คือทุกคนในจังหวัดสระบุรีเสาะแสวงหารุ่นนี้เป็นจำนวนมากครับ
อืมครับผม ครับซึ่งตอนสร้างนี่มีทั้งหมดกี่เนื้อหา
มีเนื้อเดียวครับ
เนื้อเดียวเลย
เนื้อเดียวเลยครับครับ
นะฮะของเลียนแบบเป็นไงพี่
ของเลียนแบบมีทหารครับ
ครับผมคือถ้าแล้วมีมีตำหนิมีอะไรดูไหมตรงไหนฮะ
ครับผม ก็คือก็คือก็ดูขอบตัดขอบตัดเราก็ต้องเหรียญจริงมาเทียบอธิบายก็คงไม่ทราบขอบตัดครับ
ครับผมเนี่ย ครับผมนี่ของนี่ฮะขอบตัดก็ต้องเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ครับ ครับครับ
นะฮะแล้วก็ต้องมีเนื้อที่มันโดนกระแทกเนี่ยเนี่ยตรงนี้ต้องต้องมีนะฮะ
ครับ ครับ
คือลูบไปแล้วต้องมีแบบรู้สึกคมๆนิดๆนะครับผมห่วงก็เนี่ยหูก็ต้องมีเนื้อเกินออกมา
ครับครับ ครับ
นะฮะนี่คือของดี
ครับผม
นะครับน่าใช้
ครับ
นะครับอืม อ่ะต่อไปครับ
นอกจากนี้เดี๋ยวผมขอแนะนำพระใหม่พระใหม่ของจังหวัดสระบุรีครับผม
ครับอ๋ออ๋อนี่นี่กำลังจะบอกเลยพี่คือขอพระใหม่ที่ค่านิยมยังไม่สูงมากคุณผู้ชมที่เพิ่งดูรายการนะฮะแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะเข้ามาสะสมเนี่ยจะได้จะได้เอ่อมีโอกาสที่จะได้เช่าบูชานะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
มีอะไรบ้างกี่องค์พี่กี่องค์
ก็ก็ผมเนี่ย สององค์พอครับก็
อ๋อสององค์อ่ะองค์ที่หนึ่งครับ
องค์ที่หนึ่งก็หลวงพ่อตาบเช่นกันครับเป็น
ครับผม
รุ่นสอง
อ่าครับผม
อ่า สร้าง สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
หลักราคาก็หลักพันกลางๆพันกลางๆ
หลักอ่าโอเคโอ้โหครับผม
เหรียญรุ่นนี้อ่า
ครับ
เมื่อไม่กี่วันเนี่ย ตำรวจจราจร
อ้าวอีกแล้วเหรอฮะ
เมืองสระบุรี
ครับผม
ที่ลงข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครับเดี๋ยวก่อนเขาลงหัวข่าวว่าไงพี่ข่าวที่ลงว่าเกิดอะไรขึ้น
ดังเนี่ย ปราบเด็กแว้นหรืออะไรเนี่ยต่อสู้เด็กแว้น
อ๋ออ่ะ รายละเอียดเป็นไงฮะ
ก็ขับไป ไล่รถเด็กแว้นเนี่ยทีนี้พอปุ๊บตำรวจไปคนเดียวพวกนั้น
ครับผม ครับ
เข้าประกบแล้วยิงไม่ออก
โอ้ย โอ้โหตายแล้วนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด็กแว้นนี่ขนาดนี้เลยฮะ
ไม่ออกไม่ ครับผมแล้วก็ตำรวจคนนี้ก็ยิงต่อสู้
ครับผมอืมครับเนี่ย
เสียชีวิต ตำรวจปลอดภัย
เนี่ยเนี่ย
ก็ราคาผักหลักพันกลางๆก็
ครับผม
น่าจะเก็บไว้ใช้เพราะราคาไม่แพงพุทธคุณสูงครับ
ครับผมนี่นะฮะแหมน้องๆน้องๆเยาวชนที่ดูรายการอยู่นะฮะก็อยากฝากไว้นิดนึงหากมีเพื่อนเป็นแบบพวกเด็กแว้นอะไรเงี้ยคือเตือนสตินิดนึงเนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะฮะอนาคตยังเด็กอยู่เลยนะครับผม
ครับผมครับ ครับผม ครับ ครับ
ฮะนี่เอาละครับนี่คือของดีน่าใช้อ่ะองค์ต่อไปครับ
ครับครับผม เหรียญเหรียญที่สองเป็นหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันเสาไห้สระบุรีนะครับ
ครับผมเออนะฮะ
อ่าเหรียญเรียกเรียกสั้นๆอ่าเรียกว่าเหรียญไข่ใหญ่
ครับผม
คือเป็นรูปรูปรูปลักษณะรูปไข่เหรียญใหญ่มันมีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่
รูปไข่ ครับ ครับ
ครับผมก็อ่าเหรียญเหรียญไข่ใหญ่เนี่ยอ่า มีพุทธคุณแคล้วคลาด
ครับ
ข้างหลังเขียนไว้เลยให้ลาภคุ้มภัย
ครับผมครบเลย
อ่าเขาราคาหลักประมาณอ่าประมาณไม่เกิน สามพัน บาท
ครับผมโอ้โห
อ่าครับไม่เกินสามพัน
ไม่สูงไม่สูงนะฮะ
ครับผมก็น่าสะสมเก็บรักษาไว้คุ้มครองตัวเองครับ
ครับผม อืม ครับผมนี่เอาละครับนี่คือของดี
ครับผม ครับผม
ในในเอ่อรุ่นเนี่ยรุ่นใหม่ๆนะฮะที่ในอนาคตเนี่ยพี่เอกคิดว่าน่าจะมีค่านิยม
ครับผม ก็ตอนนี้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามกลไกของของคนสะสมครับ
นะครับ ครับผมนี่ ครับผมแล้วพุทธคุณก็แน่นอนครับ
ครับแน่นอนครับชัดเจนครับ
เข้มขลังแต่ทั้งหมดอยู่ที่ศรัทธาของเราด้วยคนนำไปใช้
ครับผม ครับ
นะฮะอย่างคนนำไปใช้ในทางที่ถูกท่านก็ช่วยเหลือคุ้มครอง
ครับ คือประพฤติดีปฏิบัติดีพระคุ้มครองอยู่แล้วครับครับผม
ครับผม ครับผมอ่ะเอาละครับแหมเวลาใกล้จะหมดแล้ว มาที่พี่ต๋องนิดนึง
ครับ
ครับผม
เป็นไงฮะตอนนี้ถามถึงกิจกรรมของชมรมบ้างในอนาคตจะมีกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
ในส่วนของชมรมอนุรักษ์พระเครื่องจังหวัดสระบุรีนะครับที่ผ่านๆมาเราก็ได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนในจังหวัดสระบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ได้ทำการมอบไปแล้วหลายโรงเรียนนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาก็จะไปมอบ อุปกรณ์กีฬาเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับสถานสงเคราะห์เด็กหญิงไร้ที่พึ่ง
ครับ อืม ครับผม
ที่อำเภอพระพุทธบาท
ครับ
แล้วก็จะมอบให้กับชมรมคนพิการในจังหวัดสระบุรีบ้างอมอบให้กับชมรม คนไร้ที่พึ่งบ้างอะไรอย่างนี้นี่คือกิจกรรมซึ่งเราจะทำอยู่อยู่ตลอด
ครับ ครับผมเอาละครับนี่คือกิจกรรมดีๆนะหากคุณผู้ชมดูอยู่สนใจนะผ่านมาแถวนี้มาเที่ยวหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆผมว่าจังหวัดนี้ไม่ใช่ทางผ่านแล้วพี่เป็นทางจงใจมาแล้วปัจจุบันนี้
นะครับ ครับผม
<laughs> คือผมมาบ่อยมากเลยนะสระบุรีเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าเกิดถามถึงว่าคุณผู้ชมดูแล้วสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมชมรมแห่งนี้อยากจะมาขอดูมาพูดคุยแบ่งปันความรู้ต่างๆมาได้ที่ไหนยังไงฮะ
ครับในส่วนของจังหวัดสระบุรีหากพี่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับถนนพหลโยธินเนี่ยสามารถวิ่งตรงเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับคือไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยวขวาขึ้นสะพานไปโคราชถูกไหมฮะตรงเข้ามาเลย
ไม่ต้องเลี้ยวขวาเลยตรงเข้ามาเลยนะครับในในตัวเมืองจังหวัดสระบุรีเนี่ยเรามีศูนย์พระเครื่องอยู่หลายที่ด้วยกัน
ครับผม ครับ
นะครับโดยเฉพาะศูนย์หลักของจังหวัดสระบุรีก็คือห้างสุขอนันต์แห่งนี้
ครับผม
นะครับแล้วก็ศูนย์ที่สองศูนย์พระเครื่องตลาดวงทองพัฒนาซึ่งจะอยู่ด้านหลังบขสสระบุรีนะครับแล้วเราก็ยังมีในส่วนของศูนย์พระเครื่องหน้าวัดเพรียวนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่ที่เรายังไม่ได้กล่าวในที่ตรงนี้มีเยอะครับจังหวัดสระบุรีครับ
ครับผม อืม ครับผม อืม ครับครับ ครับ อืมแต่ถ้าเกิดจะมาที่นี่คือมาที่ห้างนี้เลย
ครับผม
มาที่ห้างนี้เลยครับ
ครับผมอยู่ชั้นไหนยังไงฮะ
ในในส่วนของห้างสุขอนันต์เนี่ยขึ้นขึ้นบันไดมาจะอยู่ขวามือชั้นสองเลยครับ
ครับ ครับผมเปิดทุกวัน
ครับ เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ครับผมก็มาพบเจอพี่เอกพี่ต๋องได้
โดยประมาณ
ใช่
รวมถึงผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆนะที่
ครับ ครับ
ครับ
รออยู่แต่ละ
ครับ
ครับผม
ท่านนั้นก็พร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์
ครับผม
นะโดยเฉพาะพี่เอกเนี่ยคือคอนเซ็ปต์พี่เอกคือไม่ได้เน้นซื้อขาย
ไม่ได้เน้นซื้อขายครับ
คือจริงๆมาเปิดเป็นความรู้แบ่งกันดู
อ่ามาเยี่ยมชมมามาเป็นความรู้มาแบ่งกันมามามาแบ่งกันใครใครชอบก็แบ่งกันไปคุ้มครอง
ครับ ฮะ ครับผม
บางทีเช่ามาราคาแพงกว่า
ครับ
เขาอยากได้เพื่อไปคุ้มครองตัวเองเราดูเจตนาเราก็แบ่งบางทีขาดทุนก็ยอมครับครับผม
อ่า ครับผม ครับผมนี่เอาละฮะนี่ก็คือพี่เอกนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆได้ข่าวว่าบางทีหลบด้วย
เพราะลูกค้ามาบางทีเนี่ยเอ่อเราไม่ได้เน้นขาย
ครับผม
หลบลูกค้าครับ
ครับผมนี่เอาละฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังรับราชการตำรวจอยู่นะฮะ
อ่าเป็นอยู่สืบสวนเหมือนเดิมครับผม
ครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เอกพี่ต๋องมากๆเลยครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวต่างๆครับขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
มากเลยนะฮะ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวนะครับประวัติของพระเกจิชื่อดังของจังหวัดสระบุรีครับแต่ว่าจะเป็นพระเกจิองค์ไหนนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา